สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการเลื่อนหาช่องนะคะ การรับสัญญาณจาก DLTV นะคะของจานแต่ละประเภทนะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดถูกใจให้ด้วยนะคะ ค่ะก่อนอื่นนะคะที่เราจะมีการเลื่อนหาช่องเราต้องรู้ก่อนว่า จานที่บ้านของเรานั้นเป็นจานแบบไหนนะคะ ประเภทไหนเรียกว่าอะไรนะคะ มันก็จะมีการช่องรับสัญญาณจากหนึ่งก็คือ KU band นะคะ KU band ก็คือจานทึบ แล้วก็ช่องรับสัญญาณจาน True สีแดงๆนะคะ แล้วก็ช่องสัญญาณดิจิทัลทีวี นะคะ จาน C band จาน C band ก็คือจานที่เป็น ตะแกรงนะคะ แล้วก็ช่องรับสัญญาณจาก AIS นะคะ เราก็ต้องไปสำรวจก่อนว่าที่บ้านของเรานั้นเป็นจานประเภทไหน เสร็จแล้ว เดี๋ยว ช่องของการรับสัญญาณของแต่ละจานแต่ละประเภท มันก็แตกต่างกันไป ขึ้นให้ ข้างบนตรงนี้นะคะ ดูว่า ของเรานั้นนะคะ ตรงกับช่องไหนดูได้จากข้างบนเลยนะคะ
ค่ะนี่คือข้อมูลนะคะ ตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นม.3 นะคะว่า แต่ละชั้นนั้น สามารถดูได้ที่ช่องไหน
ค่ะยกตัวอย่างเช่นป.5 นะคะ ถ้าเป็นจาน KU band ก็จะอยู่ที่ช่อง 193 นะคะ ถ้าช่องรับสัญญาณจาก True ก็จะอยู่ที่ช่อง 190 ถ้าช่องรับสัญญาณจาก Digital TV นะคะ ก็จะคือช่อง 44 นะคะ ถ้าจาน C band หรือจานตะแกรงนะคะ ก็จะอยู่ที่ช่อง 192 นะคะ ถ้าช่องสัญญาณ AIS นะคะป.5 ก็จะอยู่ที่ช่อง 704 ค่ะ ค่ะสำหรับผู้ปกครองท่านไหนนะคะ ที่มีบุตรหลานนะคะ ก็เตรียมเลื่อนช่องหาดูนะคะ ก็สำหรับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดหรือยัง อย่าลืมกดก่อนนะคะ กดเลย กดไลค์ด้วยนะคะ